ใครมีโอกาสมาเที่ยวแพร่วานแนะนำให้มาที่วัดนี้เลยค่ะพระธาตุสุโทนมงคลคีรีสามัคคีธรรม
วัด
ที่นี่เป็นแหล่งรวมศิลปกรรมล้านนาประยุกต์ที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ดูจากด้านหน้าวัดก็อลังการอย่าบอกใครแล้วค่ะ วัดพระธาตุสุโทนไม่ได้อยู่ในตัวเมืองแพร่นะคะ ต้องขับรถออกมาจากตัวเมืองแพร่ไปทางแยกเด่นชัยค่ะ วัดนี้มีความผสมผสานหลายอย่าง ที่เนี่ยมีทั้งพระพุทธรูปทรงเครื่องพุทธศิลป์แบบพม่า และก็มีอุโบสถศิลปะแบบล้านนา ซึ่งวานรู้สึกว่ามีความสวยงามและเข้ากันมากเลยค่ะระหว่างทางเราก็เจอช้าง3ตัวค่ะ
ซึ่ง ระ
เราสามารถเดินลอดใต้ท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ค่ะ เดินเข้ามาชมโซนอุโบสถด้านในกันค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือพระธาตุบารมี30ทัศสีทองสวยงามอลังการมากเลยค่ะ วัดเนี้ยใหญ่มากแล้วก็มีสิ่งน่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ เราก็เลยเดินชมอยู่นานทีเดียว ที่วานชอบมากก็คือยักษ์สองตนที่นั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูอุโบสถค่ะ
ที่
ยักษ์ทางขวามือแอบหลับด้วยนะ เป็นยังไงบ้างคะวัดพระธาตุสุโทนสวยงามอลังการมากเลย ใครมาเที่ยวจังหวัดแพร่ อย่าลืมขับรถมาทางแยกเด่นชัยและก็แวะไปที่วัดพระธาตุสุโทนกันนะคะ